ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศไทยมากขึ้นการแพร่ระบาดโควิด -19 กำลังมาตามเวลาของมันนั่นหมายความว่าอย่างไรสถานการณ์ทางการเมืองก็จะหนักขึ้นเหตุการณ์ในพม่าภัยการเมืองกำลังหนักมากฮะโอกาสจะก้าวสู่สงครามทางการเมืองสูงมากหลังจากที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วงใน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีเรื่องราวการต่างประเทศที่น่าสนใจฮะโดยเฉพาะเหตุการณ์เรื่องของโควิด -19 เหตุการณ์การรัฐประหารในสถานทูตของพม่า นะครับและเหตุการณ์อื่นๆที่น่าสนใจ นักเคลื่อนไหวในฮ่องกงนะครับนาธานหลอได้รับสถานะผู้ลี้ภัยในอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนาธานหลอหนึ่งในแกนนำนะครับเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกง ปรากฏว่าได้รับสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองในอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยหลังตัดสินใจหลบหนีไปอยู่ในสหราชอาณาจักรนะครับและดำเนินการยื่นเรื่องขอลี้ภัยตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ในขณะที่นิวซีแลนด์ห้ามผู้เดินทางจากอินเดียเข้าประเทศนะครับหลังผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งวันละแสน รัฐบาลของนิวซีแลนด์ประกาศห้ามผู้เดินทางจากอินเดียเข้าประเทศเป็นเวลา 2 สัปดาห์นะครับรวมถึงพลเมืองนิวซีแลนด์เองหลังสถานการณ์โควิด -19 ในแดนประตะกลับมาทรุดหนักและมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นวันละ 100,000 รายเลยทีเดียวและสถานการณ์ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วแต่ในแดนประตะหรืออินเดียยังคงควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ ลูกของประธานาธิบดีโจไบเดนฮะ ยอมรับนามสกุลเปิดทางธุรกิจนะครับแต่ยันไม่มีการทุจริตเจ้าตัวเขียน ในหนังสือพิมพ์ของเขานะครับลูกชายของประธานาธิบดีโจไบเดนนะมีลักษณะสมบูรณ์ด้วยชาติตระกูลเป็นลูกของนักการเมืองแนวหน้าของอังกฤษในของสหรัฐอเมริกานะครับด้วยการศึกษาด้านการงานในด้านกฎหมาย เชี่ยวชาญด้าน วานิชธนกิจนะครับแล้วก็เขายืนยันว่านามสกุลเขาก็เปิดทางให้ทำธุรกิจได้ดีขึ้นแต่เขายืนยันจะไม่ทำการทุจริต เหตุการณ์การรัฐประหารนะครับเกิดขึ้นในลอนดอนทูตพม่าโดนลูกน้องยึดอำนาจหลังเสียงแตกแถวเรียกร้องปล่อยองซานซูจี นะครับเอกอัครราชทูตพม่าในกรุงลอนดอนนะฮะเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าถูกห้ามเข้าสถานทูตของตัวเองนะครับซึ่งผู้ช่วยของเขาคนหนึ่งเป็นคนล็อกประตูห้ามเอกอัครราชทูตเข้าประเทศ ชาวญี่ปุ่นตำหนิรัฐบาลนะครับที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้นักกีฬาโอลิมปิกก่อนเพื่อน นะครับสื่อญี่ปุ่นเผยรัฐบาลจัด นะครับฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้แก่นักกีฬาทุกคนที่ ฉีดเป็นอันดับต้นๆนะครับก่อนการแข่งขันโอลิมปิกปี 2020 จะเริ่มขึ้นนำมาซึ่งเสียงวิจารณ์อย่างหนักบนหมู่เกาะชาวเน็ตของญี่ปุ่นขณะที่แดนประดิบนะครับก็ชี้แจงว่ากระแสดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง นะครับในขณะที่ เผลอแป๊บเดียวโควิด -19 กลายพันธุ์ฮะก็ปรากฏว่าโผล่ยังประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นกลายพันธุ์มาจากประเทศอังกฤษ นะครับซึ่งพบครั้งแรกในราชอาณาจักรกลายพันธุ์นะโควิด -19 ซึ่งล่าสุดท่ามกลางเสียงนะครับวิพากษ์วิจารณ์กรณีเคสดังกล่าวปรากฏว่านะครับการกลายพันธุ์มาโผล่ที่ประเทศไทย ไต้หวันก็โวยแหลกนะครับจีนกล่าวหาจีนใช้วัคซีนโควิด -19 เปลี่ยนใจ ปารากวัยนะครับเปลี่ยนข้างมายืนของฝ่ายจีน ไต้หวัน นะครับกล่าวหาจีนเสนอมอบวัคซีนโควิด -19 ล่อใจปารากวัยนะครับ1ใน 15 ชาติที่ให้การรับรองบนเกาะฮ่องกงนะครับให้ทำการปกครองตนเองแห่งนี้อย่างเป็นทางการให้ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับ ไต้หวันนะครับในขณะที่ EU นะฮะก็จู่ๆก็เปลี่ยนท่าทีฮะ แต่ละชาติตัดสินใจเองนะวัคซีนโควิด -19 กรณีของแอสตราเซเนกาส่อโยงภาวะลิ่มเลือดอุดตันจริง นะครับประเทศต่างๆในยุโรปควรตัดสินใจเองว่าควรจะดำเนินการอย่างไรในความเสี่ยงภาวะลิ่มเลือดอุดตันที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้สหภาพยุโรปนะครับให้แต่ละประเทศตัดสินใจเองว่าจะดำเนินการอย่างไร สตาร์บัคเกาหลีใต้นะครับก็เตรียมที่จะยกเลิกแก้วกระดาษนะครับแล้วก็จะเริ่มใช้แก้วปกตินะครับตั้งแต่ปี 2025 เป็นต้นไป นะครับ Starbucks เตรียมหยุดนำแก้วใช้ครั้งเดียวมาให้บริการแก่ลูกค้าโดยเริ่มโครงการนำร่องที่เกาหลีใต้ภายในปี 2025 เพื่อลดปริมาณขยะและปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่เหตุการณ์ประหลาดหญิงชาวสหรัฐอเมริการู้ตัวไม่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์เข้าห้องน้ำปล่อยพรวดออกมากลายเป็นเด็กทารก นะครับแม่ชาวสหรัฐอเมริการายหนึ่งมีอาการต่างๆนานาของคนตั้งครรภ์แต่คิดว่าตัวเองแค่อ้วกและปวดท้องทว่าอาการเริ่มหนัก เข้าไปนั่งพักหายใจในห้องน้ำ นะครับระหว่างนั้นมีบางอย่างหลุดออกพรวดออกมาสุดท้ายก็พบว่าเป็นเด็กทารกแล้วก็เป็นลูกคนแรกในชีวิตของเธอด้วย ในเชิงงานวิเคราะห์วัคซีนของเอสตราเซเนกาคงเป็นปัญหานะครับตอนนี้สหภาพยุโรปก่อนหน้านี้ให้การรับรองแต่ตอนนี้ไม่ให้การรับรองฮะปล่อยชาติสหภาพยุโรปดำเนินการพิจารณาเองในขณะที่องค์การอนามัยโลกหรือ WHO นะครับไม่สนับสนุนนะครับพาสปอร์ตวัคซีนที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางนั้นสามารถที่จะเดินทางไปประเทศไหนก็ได้ โดยมีพาสปอร์ตพิเศษที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปแล้วนะครับอีกประการหนึ่งที่น่าสนใจเหตุการณ์ในพม่า 120 คนนะคนดังในพม่าไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงตอนนี้ก็ถูกออกหมายจับและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปเป็นที่เรียบร้อยในเชิงงานวิเคราะห์โดยรวมสถานการณ์ของโลก กำลังคุกรุ่นมากขึ้นโควิด -19 กลับมาติดมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบราซิลไม่ว่าจะเป็นอินเดียโควิด -19 กลับมาในระลอกที่ 4 จัดว่าหนักถึงหนักมากเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้น ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศไทยมากขึ้นการแพร่ระบาดโควิด -19 กำลังมาตามเวลาของมันนั่นหมายความว่าอย่างไรสถานการณ์ทางการเมืองก็จะหนักขึ้นเหตุการณ์ในพม่าภัยการเมืองกำลังหนักมากฮะโอกาสจะก้าวสู่สงครามทางการเมืองสูงมากหลังจากที่สหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วงในขณะที่รัสเซียกับจีนให้การสนับสนุนในกลุ่มของมินอ่องหลายโดยภาพรวมสถานการณ์ของโลกถึงแม้ว่าสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่ภาพรวมความรุนแรงภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากโดยเฉพาะโควิด -19 นั้นกำลังหนักขึ้นในอินเดียในบราซิลในเกาหลีใต้และหนีไม่พ้นในสหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ให้ทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหล วง ในดวงใจ